สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ Komatsu รุ่น 60 ครับ Komatsu 60 แรง จับ เอาขึ้นรถ นั่นครับเจ้าล็อกกี้ครับ 195 Komatsu PC60 ครับ เจ้าเล็กพริกขี้หนู แต่งที่ยืนก่อนครับ พอดีตัวเดินไม่ดีครับ ตัวเดินไม่แรง เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกตัวใหม่ครับใส่เลย เห็นเท่าแก่บอกว่า มันน่าจะมีปัญหาตรงเฟืองครับ เดินได้ครับแต่ว่า ออกแรงเยอะไม่ได้ เหนื่อยแทน มีอาการแบบว่าขัดๆนิดนึงครับ คล้ายๆลูกปืนไป ขย้ำกันกับเฟืองครับ เฟืองขย้ำลูกปืนครับ มันต้องมีเศษอะไรไปติดเฟืองครับนี่ เคลียร์แท็กคอนครับ เดี๋ยวโซ่ตก ปั่นตีนก่อน ลูกหมาก control ครับ รุ่นชกมวยเขาเรียกกัน เห็นสภาพอย่างนี้นี่แอร์เย็นเลยนะครับเย็นจนหนาว ผมได้ขึ้นไปลองดู โอ้ แอร์นี่เย็นจนหนาวเลยครับ เครื่องเดิมครับ ยังไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมครับ ไม่มีโหลดเลยครับ control โอ้ เตะต้น โอ้ไอแอร์ออกมาเย็นถึงข้างนอกเลยครับ ไอความเย็น หลังคาเปิดได้ครับซันรูฟ ใช้งานได้ปกติ โอ้เย็นนี่ดีว่ะ โอ้ฉ่ำเลยครับอยู่ตรงนี้แอร์ ฉ่ำจริงๆ ถึงจะเก่าแต่เก่า <laughs> เก่าก็ ใช้ได้ครับ แจ่มเลยครับ วันหนึ่งนี่ตัก ถ้า ทางถนนวิ่งไปเทดีๆนี่ไม่ต่ำกว่า100ครับ ทำยอดได้ครับ วิ่งไม่ไกลด้วยก็100กว่านะครับ100กว่าเที่ยวครับไม่ธรรมดาครับ มาดูวิธีการ